สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องนะคะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง วิธีเติมเงินเป๋าตังด้วย G-Wallet ไอ ดี ธกสค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สำหรับวิธีการเติมเงินของธกส ก็มีหลายแบบนะคะ ที่ฝ้ายแนะนำก็จะเป็น สอง แบบหลักๆ ก็คือเติมด้วย คิว อาร์ แล้วก็เติมด้วย G-Wallet ไอ ดี นั่นเองค่ะ สำหรับการเติมด้วย คิว อาร์ ฝ้ายทำไว้ให้ดูก่อนหน้านี้แล้ว สามารถไปย้อนดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาแบ่งปันการเติมเงินเป๋าตังด้วย G-Wallet ไอ ดี ธกสค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมี สอง ขั้นตอนเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนแรกแค่เราเข้าแอปเป๋าตังแล้วก็คัดลอก G-Wallet ไอ ดี ค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่สองก็ให้เราเข้าแอป A Mobile แล้วกดถัดไป แล้วกดเข้าสู่ระบบ จากนั้นใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย แล้วเข้าเมนูโอนเงิน จากนั้นก็เลือกโอนเงินพร้อมเพย์กดที่สามเหลี่ยมแล้วก็เลือกบัญชี e-wallet ขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็ใส่หมายเลข G-Wallet ไอ ดี ใส่จำนวนเงินที่ต้องการโอน แล้วก็กดต่อไปได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะให้ใส่รหัสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใส่รหัสของ A Mobile นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วเท่านี้เองก็จะได้รับสลิปทันทีนะคะอ่ะ มาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือให้เราเข้าไปที่แอปเป๋าตังค่ะ เข้ารหัสพินของแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยนะคะ มาที่หน้านี้ก็เลือก G-Wallet ค่ะ จากนั้นก็มาที่เติมเงินเข้า G-Wallet ค่ะ จากนั้นก็ให้เราเลือกที่ธกสค่ะ จากนั้นก็เลือกแอป BAAC A Mobile ตรงนี้นะคะ อันแรกเลยนะ เมนูแรกนะคะ จากนั้นให้เราคัดลอก G-Wallet ไอ ดี ตรงนี้ กดลงไปค่ะ กดแช่เอาไว้สักพักหนึ่งก็จะขึ้นว่าคัดลอกนะคะ แบบนี้นะอ่ะคราวนี้ย้อนมาให้ดูตรงนี้นิดนึง ถ้าเราทำตามตรงนี้ที่เขาแจ้งไว้คือทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกตรงนี้ผิดไว้ <laughs> จริงๆแล้วมันไม่ได้ไปเติมเงิน ไม่ไม่ได้ใช้เมนูเติมเงินเลย ใช้เมนูโอนเงินนะคะ ที่ฝ้ายพิมพ์ทับเอาไว้นะ ไม่ได้ใช้เติมเงินพร้อมเพย์ค่ะ ใช้โอนเงินพร้อมเพย์ถูกไหมคะอ่ะเป็นสเต็ปที่ฝ้ายบอกเอาไว้แล้วก่อนหน้า แต่ว่าในระบบเขาในในเป๋าตังเขาตอนนี้ที่เขาทำไว้คือมันผิดอยู่นะ เราก็อย่าไปตามเขา ถ้าตามเขาเราก็เติมไม่ได้สักทีหนึ่งนะคะ โอเคนะ อ่ะเอาตามที่ฝ้ายบอก คัดลอกค่ะ กดคัดลอกปุ๊บ คัดลอก ไอ ดี สำเร็จแล้วเห็นไหมคะ จากนั้นก็ให้เราเปิดแอปของธกสขึ้นมา นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ A Mobile กดตรงนี้เลย แล้วเขาก็จะเชื่อมไปที่แอป A Mobile โดยอัตโนมัติค่ะ เมื่อมาที่หน้านี้แล้วก็ให้เรากดถัดไปในพื้นที่สีเขียวด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นเข้าสู่ระบบค่ะ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านของแอป A Mobile ของเราให้เรียบร้อย แล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้ให้เราเลือกที่ธุรกรรมค่ะ ตรงกลางตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็จะพาเรามาที่หน้านี้ ให้เราเลือกโอนเงินนะคะ อยู่ในนี้นะ อยู่ในโอนเงินนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกที่เมนูโอนเงินพร้อมเพย์ค่ะ ตรงนี้ จากนั้นก็ให้เรากดที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมคะ ขึ้นมา แล้วเขาก็จะไม่ให้เลือกว่าเราจะโอนเงินไปพร้อมเพย์ประเภทไหน เพราะว่าตอนนี้พร้อมเพย์มีอยู่สามประเภทก็คือหมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขบัตรประชาชน หรือเลขบัญชี e-wallet นะคะ e-wallet G-Wallet ก็คืออันเดียวกัน เพราะฉะนั้นให้เราเลือกที่เลขบัญชี e-wallet ตรงนี้ละค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาที่หน้านี้ให้เราคลิกลงไปในพื้นที่ว่างช่องนี้ค่ะ กดค้างเอาไว้ค่ะ ก็จะขึ้นเมนูวางมาให้เราเห็นไหมคะ กดวางลงไป ตัวเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักก็มาโดยอัตโนมัติแล้วเรียบร้อยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องกรอกเองนะคะ จากนั้นวางลงมาแล้วก็กดถัดไปนะ แล้วก็จะพาเราไปที่จำนวนเงิน เราก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติม สมมุติว่าให้ต้องการเติม สามร้อย ก็พิมพ์ลงไปว่า สามร้อย นะคะ แบบนี้นะ อ่ะ พิมพ์ลงไปให้เรียบร้อยแบบนี้ แล้วก็กดถัดไป เขาก็จะให้เราบันทึกช่วยจำดีไหมคะ ก็บันทึกเอาไว้ค่ะว่าเติมเงินหรือโอนเงินเป็นค่าอะไรไป แล้วก็กดต่อไปในพื้นที่สีเขียวด้านล่างนี้เลยค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว กดต่อไปเรียบร้อยแล้วเขาก็จะให้เรายืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ใส่รหัสของแอป A Mobile ของเราเข้าไป เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำรายการสำเร็จค่ะ เอ่อ ตรงนี้เราจะใส่ที่เครื่องหมายถูก เก็บเป็นรายการโปรดก็ได้ค่ะ ครั้งต่อไปก็จะเรียกใช้งานได้ง่ายขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปทำหลายขั้นตอนจนเกินไปนะคะ หรือว่าจะแชร์ตรงนี้ไปที่โซเชียลต่างๆก็ได้ แล้วก็กดปิดไปเลยค่ะ นี่ก็เขาก็จะบันทึกสลิปลงเครื่องให้เราโดยอัตโนมัติไปแล้วเรียบร้อย หน้าตาแบบนี้ก็คือสลิปนะคะ ที่เราโอนเงินไปเมื่อสักครู่นี้นะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับช่วงนี้ต้องขอตัวไปช่วยใต้เท้าลู่อี้สืบคดีใน องครักษ์เสื้อแพรนะคะ <laughs> ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ